คุณเชื่อไหมครับว่าบนโลกใบนี้จะมีคนอยู่ทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกันครับ และคนทั้งสองประเภทนี้ครับก็จะมีชีวิตที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมอยากจะพาคุณมาสำรวจกันครับว่าตัวคุณเองครับคือคนประเภทที่ หนึ่ง หรือประเภทที่ สอง ครับ และแน่นอนครับคนทั้งสองประเภทนี้มีผลลัพธ์ในชีวิตที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงครับความสำเร็จการงานความมั่งคั่งทุก ๆ อย่างเลยครับและคนสองประเภทนี้แหละครับจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ หนึ่ง หรือประเภทที่สองครับชีวิตคุณจะเป็นแบบไหนครับถ้าคุณสำรวจทั้งหมดนี้และดูจนจบวิดีโอนี้แล้ว คุณจะเข้าใจเลยครับว่าสิ่งที่ผมสื่อและสิ่งที่ผมพูดออกไปว่าชีวิตสองคนนี้จะต่างกันมากมันคืออะไร และผมหวังว่าคุณจะ enjoy คลิปวิดีโอนี้นะครับ คนประเภทที่หนึ่งครับคือคนที่เป็นประเภทผู้ชมครับ ผู้ชมคืออะไรครับ ผมอยากจะเปรียบเทียบและยกตัวอย่างให้เห็นเป็นสนามมวยก็ได้ครับอ่ะหรือสนามบอลก็ได้เนาะคุณจะสังเกตครับว่าเวลาคนไปเชียร์มวยครับมักจะส่งเสียงเชียร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟุบฟุบฟุบเออมีเฮ้ยต่อยตีเชียร์ที่อยู่ข้างสนามเพื่อปลุกไฟนะครับเพื่อกระตุ้นครับและนะฮะจุดที่มันต่างจริงและทำให้เห็นจริงๆว่าทำไมเขาถึงเป็นเพียงแค่ผู้ชม คือจุดที่เวลาแพ้หรือชนะครับเราจะไม่พูดถึงคนที่เป็นแฟนคลับตัวจริงนะครับแต่จะเป็นพูดถึงคนที่เป็นผู้ชมอย่างเดียวครับผู้ชมที่แท้จริงนะครับแบบตัวจริงเลยก็คือ เวลาที่ชนะหรือแพ้มักจะออกอาการครับให้เห็นภาพง่ายคือ เวลาที่คุณไปเชียร์มวยครับและทีมคุณชนะคุณจะดีใจและคุณจะขิงไอ้ฝั่งตรงข้ามว่าเห็นไหมทีมกูตึงกว่าเว้ยเออแต่เมื่อไหร่ครับที่แพ้คนที่เป็นเพียงแค่ผู้ชมตัวจริงเท่านั้นครับมักจะออกอาการว่าด่า โทษ อ้าง หรือว่าบั่นทอนกำลังใจนักกีฬาฝั่งเราครับซึ่งคนที่เป็นผู้ชมครับมักจะทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆกับการที่คอยอยู่ห่างๆครับเป็นคนที่ไม่ได้ลงมาเล่นในสนามจริงครับและเอาแต่คอยให้กำลังใจคอยเชียร์คอยขวางคอยบั่นทอนกำลังใจทุกอย่างเลยครับสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคืออะไรผมกำลังจะสื่อว่าในชีวิตจริงครับคนเรานะทุกๆอย่างเวลาทำอะไรมันก็จะมีคนประเภทนี้จริงครับคนที่เป็นเพียงผู้ชมในเรื่องนั้นๆครับอยากประสบความสำเร็จก็มีเช่นกันครับคนที่เป็นเพียงแค่ผู้ชมอย่างเดียวไม่ได้เลือกที่จะลงมาเล่นเลยครับมันเลยไม่แปลกครับว่าทำไมผลลัพธ์ของคนที่เป็นเพียงแค่ผู้ชมครับคนที่คอยเอาแต่รอโอกาสคนที่คอยเอาแต่รอมีคนมาช่วยเหลือคนที่คอยแต่รอมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้มันเลยไม่ทำให้ชีวิตเขาดียิ่งขึ้นครับฉะนั้นผมอยากจะถามคุณครับว่าคุณคิดว่าในช่วงชีวิตที่ผ่านมาคุณครับไม่เอาตอนนี้นะเอาเนี่ยนับตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปครับคุณเป็นอยู่ในฐานะของผู้ชมหรือเปล่าครับคุณคือหนึ่งในกลุ่มของผู้ชมหรือเปล่าครับคนที่เอาแต่เรียนรู้คนที่เอาแต่รอนู่นรอนี่คนที่รอมีต้นทุนคนที่รอมีทุนทรัพย์พร้อมคนที่รอทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้พร้อมก่อนแล้วค่อยเลือกที่จะลงมือทำและรวมถึงคนที่คอยบั่นทอนกำลังใจเพื่อนไม่สามารถทำได้เป็นไปไม่ได้หรอกมันยากเกินไปขนาดเราเคยทำมาแล้วยังล้มเลยคุณจะทำได้ยังไงผมอยากถามคุณว่าคุณเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าครับที่เป็นผู้ชมแน่นอนครับผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่าการที่คุณเข้ามาดูคลิปผมครับคุณไม่ใช่ผู้ชมแล้วคุณกำลังเป็นประเภทที่สองครับคือผู้เล่นครับผู้เล่นครับตรงตัวเลยครับกลับไปที่สนามมวยอีกรอบนึงนะแล้วนึกภาพตามผมนะครับคุณคือนักมวยครับที่กำลังชกอยู่บนเวทีสิ่งที่คุณต้องโฟกัสคือเป้าหมายคุณครับหรือคู่ต่อสู้ครับสิ่งที่คุณต้องทำได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งคือคุณต้องทำให้เต็มที่ในทรัพยากรของคุณณตอนนั้นณช่วงเวลานั้นนะคือการชนะให้ได้นะครับมันเปรียบกับความสำเร็จอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณโฟกัสจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องโฟกัสเพื่อชนะมันเท่านั้นครับคุณโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณคุณต้องทำตามเป้าหมายให้ได้ครับคุณต้องชนะมันให้ได้ครับผมเชื่อสุดใจเลยว่า คนที่เป็นผู้เล่นตัวจริงเท่านั้นครับที่จะกัดไม่ปล่อยสู้อย่างเต็มที่สู้อย่างสุดหัวใจครับอันนี้แหละคือคุณสมบัติของผู้เล่นครับผมอยากจะบอกคุณนะว่าการเป็นผู้เล่นมันไม่ได้ยากครับการจะเปลี่ยนผู้ชมมาเป็นผู้เล่นก็ไม่ได้ยากเช่นกันครับแต่สิ่งที่มันยากมากๆคือการที่เป็นผู้เล่นที่เป็น the best จริงๆครับอันนั้นเนี่ยยากมากๆแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงตรงนี้กันนะครับเราจะมาพูดถึงแค่สองประเภทพอคือผู้เล่นและก็ผู้ชมโอเคกลับมาที่ผู้เล่นอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับการที่เราอยู่บนเวทีสังเวียนครับสิ่งหนึ่งครับที่มันคอยบั่นทอนกำลังใจเราได้ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือผู้ชมทีมเรานั่นแหละครับหรือคนรอบตัวของคุณนั่นแหละครับเวลาที่คุณต่อยแพ้คุณมักจะโดนโห่คุณมักจะโดนด่าคุณมักจะโดนโทษนู่นโทษนี่ทุกอย่าง มันทำให้ชีวิตคุณนะครับเฟลทำให้คุณรู้สึกแย่และซ้ำกว่านั้นครับถ้าคุณเก็บมาคิดเก็บมาใส่ใจคุณอาจจะเลิกชกมวยไปเลยก็ได้ครับเพราะในวันนี้ทุกวันนี้มันมีคนอย่างนั้นจริงๆนะครับนักกีฬาบางอาชีพครับเลิกไปเลยเพราะอะไรเพราะแฟนคลับทับถมใส่สิ่งที่ผมจะสื่อคืออะไรครับในชีวิตจริงของคุณก็เหมือนกันครับการที่คุณจะทำตามเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีผู้ชมเต็มไปหมดครับที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณทุกอย่างเลยในชีวิตคุณคุณต้องเจออีกเป็นร้อยเป็นพันคนครับที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณแต่สิ่งที่ผมจะถามคุณคือแล้วคุณยืนหยัดได้นานพอหรือเปล่าครับและแน่วแน่ได้มากพอหรือเปล่าครับว่าคุณจะเอาเป้าหมายนี้จริงๆคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จจริงคุณต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆคุณทำได้หรือเปล่าครับคุณยอมแลกมันได้หรือเปล่าครับคุณยอมเสียสละมันได้หรือเปล่าครับการที่คุณต้องโดดเดี่ยวคุณต้องเจ็บปวดทุกๆอย่างที่คุณต้องเจอครับเพื่อเพียงให้คุณทำตามเป้าหมายได้เพื่อกลับมาดูแลครอบครัวกลับมาดูแลคนที่รักไล่เก็บความฝันของคุณทุกๆอย่างครับอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญเลยคือคุณจะยอมให้ผู้ชมเหล่านั้นครับมากำหนดชีวิตของคุณหรือเปล่าครับถ้าไม่สิ่งที่คุณต้องทำคือทำต่อไปครับโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณครับสิ่งที่คุณจะเจอมันอีกมากมายและผมก็ต้องเจออีกมากมายเช่นกันครับสิ่งที่ผมต้องพยายามอีกหลายๆอย่างครับผมก็ต้องพยายามอีกเช่นกันครับและผมเชื่อครับสักวันหนึ่งครับอย่างในคลิปวิดีโอนี้ฉากหลังก็เปลี่ยนไปนะครับผมมาพักนะครับพักที่โรงแรมเนาะแล้วมันเป็นดาดฟ้าเป็น rooftop นะครับแล้วผมเชื่อเหมือนกันนะครับว่าสักวันหนึ่งการถ่ายคลิปผมก็อาจจะไม่ใช่ที่แบบข้างหลังเป็นหาดเป็นทะเลแล้วไม่ใช่ที่ห้องผมแล้วอาจจะเป็นบนเรือยอชต์ก็ได้นะฮะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมคือผู้เล่นครับและผมก็มีความฝันอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าผมก็อยากจะถ่ายวิดีโอนะครับมาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์อย่างเงี้ยเออบนเรือยอชต์นะครับก็คุยกับในกลุ่มๆเพื่อนๆแล้วนะว่าเออสักวันเดี๋ยวไปนั่งเรือยอชต์กันแล้วนั่งถ่ายคลิปกันก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นกำลังใจให้กับคุณได้อย่างดีนะครับเพราะผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่าไม่มีใครมากำหนดชีวิตของเราได้ครับมันมีเพียงแค่ตัวคุณนั่นแหละครับเสียงของผู้ชมครับเป็นร้อยเป็นพันคนครับไม่มีทางมีอิทธิพลเท่ากับเสียงของคุณคนเดียวครับดังนั้นครับช่างแม่งครับทุกอย่างที่เคยแบบเคยเกิดขึ้นอะไรก็ตามครับคนที่เคยห้ามคุณเคยบอกว่าคุณทำไม่ได้ช่างแม่งให้หมดครับสิ่งที่คุณต้องทำคือโฟกัสไปที่อนาคตครับและผมเชื่อว่าคุณทำมันได้อย่างแน่นอนครับเพราะการที่คุณดูมาถึงตอนนี้มันแปลว่าคุณคือคนที่เป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ